ท่านทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพุทธญาณว่า พวกชาวกาลมะมีความศรัทธาจริตและมีโมหะจริตควบคู่ด้วย คือเชื่อง่ายเพราะขาดปัญญา จึงให้ใช้หลักสิบประการคือ
หนึ่ง อย่าเพิ่งยึดถือ เพราะได้ยินได้ฟังมา คือ อย่าเชื่อโดยขาดการพิจารณาด้วยปัญญาก่อน สอง อย่าเพิ่งยึดถือ เพราะถ้อยคำสืบๆกันมา คือ เขาเล่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ โดยตนไม่ได้เห็นกับตา ไม่ได้ยินกับหูของตนเอง สาม อย่าเพิ่งยึดถือ เพราะตื่นข่าว คือหลงเชื่อโดยขาดสติปัญญา แบบกระต่ายตื่นตูม มีมงคลตื่นข่าว สี่ อย่าเพิ่งยึดถือ โดยอ้างตำรา เพราะตำราที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีอยู่มากในปัจจุบัน ห้า อย่าเพิ่งยึดถือโดยการเดา เพราะการเดาส่ง เดาสุ่ม คือความโง่ พุทธศาสนาห้ามเดา เพราะมีโทษละเมิดพระวินัยสูง หก อย่าเพิ่งยึดถือโดยการคาดคะเน คือคิดเอาเองโดยไม่รับผิดชอบ แบบพวกโหรพวกห้อยทั้งหลาย เจ็ด อย่าเพิ่งยึดถือโดยตรึกตรองตามอาการ คือคิดเอาเองด้วยเหตุผล ด้วยโลกิยปัญญา ซึ่งเป็นสัญญา คือความจำล้วนๆ แปด อย่าเพิ่งยึดถือโดยถูกกับทิฏฐิของตน เพราะว่าเป็นอุปาทานที่ตนยังไม่หมดอารมณ์สองประการคือ ราคะกับปฏิฆะ หรือความพอใจกับความไม่พอใจ เก้า อย่าเพิ่งยึดถือ เพราะผู้พูดสมควรจะเชื่อได้ เพราะมีศรัทธาจริต ขาดปัญญาจึงมีความลำเอียงหรืออคติ สิบ อย่าเพิ่งยึดถือ เพราะสมณะนั้นเป็นครูของตน เพราะมีอุปทานยึดติดในบุคคล ไม่ยึดพระธรรม
เหตุแห่งพระสูตรนี้ มีพราหมณ์สองจำพวกประกาศวาทะของตนแล้วติเตียนพูดกระทบฝ่ายตรงข้าม แต่พูดจายกย่องพวกของตนเอง จึงเกิดปัญหา ชาวกาลมะจึงนำความสงสัยนี้หรือปัญหานี้มาทูลถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงแสดงด้วยประการกล่าวมาแล้วนี้